เห็นบ่พี่น้อง เอาฟืนลงเตาหลุมพี่น้องมื้อนี้ เฮาเรียงพื้นก่อนเนาะพี่น้อง หมอนรองพื้นซะก่อน เฮาสิได้เอาไม้ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเพิ่นกำลังลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
กาดเอา กาด
เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นวางนะ เพิ่นหาหม่องวางบ่ได้ วางแล้วพี่น้อง วางแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ใส่ลงไประยะหนึ่งแล้วพี่น้อง ประมาณ 10 เซน เห็นบ่ เรียกใหม่ เห็นบ่ เรียงขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เห็นบ่ บาดเพิ่นกำลังยื่นไม้มาให้ เห็นบ่ ไม้เฮาตัดสั้นเด้อพี่น้องเด้อ ไม้บ่ไหวดอก ไม้โคตร มาง่องมาแง่งคือขาตะขาบขาขี้เข็บเนี่ย เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เบิ่งกันต่อไป ปรากฏบาดเศร้างาบๆ แล้ว ทิดลุงฮักยังสู้อยู่ว่าซั่น แม่เออลาวกะขนเด้อพี่น้องเด้อ แรงงานผู้เฒ่ามื้อนี้ จักหน่อยเฮาสิได้พอได้ไม้เหล็ก เอาไม้ใหญ่เด้อพี่น้องในบ้าน เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง บัดนี้เฮาสิได้เอาท่อนใหญ่ลงพี่น้องในบ้าน เอาโชว์กันเรื่องหมวก ใส่หิมะ หิหมวกอิหยังดอกเขาดอก ใส่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณ 40-50 เซนแหละ เห็นบ่ล่ะ ไม้เขาเจ้าผ่ามาเรียบร้อยเด้
เอามา
เด้อ เขาเจ้าสิยูนไม้ลงเด้อพี่น้อง เอา วัน
หนึ่ง สาม
สอง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เขาใส่ลงมา ใส่ลงมา เห็นบ่ครับ ถิ่มอึ ถิ่มอึ ถิ่มอึลงเลย เมื่อยพี่น้อง แบกไม้บ่ไหว เบิ่งกันต่อไป ใส่ขึ้นมาใกล้สิเต็มแล้ว ยังประมาณ 15 เซนพี่น้องเอ้ย ยังอีก 15 เซนติเมตรพี่น้องเอ้ยนะ ใกล้สิเต็มแล้ว เตาหลุมของพวกเฮานี่ เห็นบ่ กำลังยูนใส่ยูนฟืนลงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฟืนไม้กระบกเด้อพี่น้องเด้อ ไม้หมากบกนะ นั่นเองพี่น้องเอ้ย ถ่านแกงเด้อพี่น้อง ไม้หมากบกนะ ถ่านแกงเด้ ไม้หมากบก น้องเอ้ย เพิ่นกำลังขนมาใส่พี่น้องเอ้ย ขนฟืนมาใส่ ถิ่มลง ถิ่มลงพี่น้อง เดี๋ยวพวกเฮาสิได้ลงจัดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จนกว่ามันสิเต็มเบิดละ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามและกดหมากกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่ออัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ไม้ดีมักใหญ่ๆ พี่น้องเพิ่นใส่ หรือไม้เค็งนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ตกนี่มึงเอ้ย เจ้าไปซื้อใหม่เด้อ ลุงฮักเพิ่นกำลังกิ้งมาพี่น้องเอ้ย งานนี้ไม้เค็งพี่น้องเอ้ย ไม้บกบวกไม้เค็งพี่น้องเอ้ย
กิ้งบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เจ้เพิ่นมาเบิ่ง อันนั้นเจ้น้อยเด้อพี่น้องเด้อนะ นางสาวลาวดอก
สวยบ่ นางสาวลาวคนสวยนะจ๊ะ
เฮ็ดใกล้สวนไหลสวนมันพี่น้องเอ้ย สวนยางพ่อใหญ่เอ๋ยนะ สนับสนุนเพิ่นเด้อ นี่หาเงินซื้อปุ๋ยยากแล้วนี่ อย่าลืมเป็นกำลังใจเพิ่นแน่ว่าซั่น ไม่ดี ส่ำนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถึงเบิ่งกันต่อไป ช่วงเกือบเต็ม ช่วงนี้ใส่ไปซะก่อน มาที่นี่เต็มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไอ้เต็มเลย ใส่ไม้ใหญ่ข้างบน ของเครือบางหัน ไอ้เห็นบ่พี่น้อง มาที่นี่เฮาสิเอาไม้เล็กไม้น้อยเลียน เลียนเด้นะ เอาไม้น้อยเลียนข้างบนมันพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นโซเลเรื่องไอ้ซาเล้งพี่น้องเอ้ย ทุกคนคือกันเมื่อยนะ บ่าวดงใหญ่ก็เมื่อยพี่น้อง ทีมงานเพิ่นมีแต่ให้หามเว้ย เพิ่นสั่งอย่างเดียว อย่าลืมพี่น้อง เอาเบิ่งแล้วก็ได้ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ทรงมันพี่น้องเอ้ย ทรงเตาพี่น้อง พอดีโลดพี่น้องเอ้ย เอากด <laughs> เพิ่นกำลังใส่พี่น้องเอ้ย จะทางมันน่ะนะ เรียงไม้เล็กไม้น้อยใส่เลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว มื้อนี้ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาพี่น้องเอ้ย หรือ 6 โมงแลงพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ต่อจากเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เต็มมาเลยพี่น้องเอ้ย สวดปุงลุ่งเลยบัดนี้ สวดปันคนท้องพี่น้องเอ้ย บาดเท่นี่ เตาหลุมเฮานี่พี่น้อง เพิ่นกำลังฮอนไม้ใส่พี่น้องเอ้ย กำลังตัดไม้ใส่ MS 180 เด้อพี่น้องเด้อ สตินแท้งานเนี่ย MS 180 กำลังฮอนไม้ใส่พี่น้องเอ้ย เจ้าสติน คลิปนี้สิได้จบกับจะมีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งบัดก่อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปละบัดนี้ บ๊ายบาย